วิ่งไปไหนอะ วิ่งไปอ้วก โอ้ยหนอ โรคนั้นหาย โรคนี้ก็มา ฉันเป็นโรคได้ทุกวันแล้วอะ ตั้งแต่ภาคเสริมใหม่มา ฉันเป็นโรคทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ฉันจะไม่ป่วย และตอนนี้น้องของเราก็อยู่ที่บ้าน ต่อจาก EP ก่อนเลย EP ก่อนที่เราบอกว่าเราจะมาเอาเตียงใช้กระเป๋าใช่ไหม EP นี้ไม่ต้องเอาแล้ว เราว่าเรากลับมานอนดีกว่า เพราะเราต้องไปเรียนในอีก1ชั่วโมง เมื่อกี้นี้มันแจ้งเตือน นี่มันแจ้งเตือนต้องไปเรียนในอีก1ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปนอนก่อน เดี๋ยวจะไม่ไหวในการเรียน เราก็มาถึงที่โรงเรียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และน้องก็คือง่วงจ้ะ <laughs> โอ้ยสงสาร โอ้ย เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาเตียงมาด้วย โอ้ยเนาะ ลืมเก่งนะเราเนี่ย อ่ะ แอบงีบไป แอบงีบไปเรื่อยๆไป จนกว่าจะเข้าเรียน โอ้ย มีคนจะซื้อเสื้อแล้ว โอ้ย คือแบบ จะรวยแล้วเนี่ยคุณน้า ฉันแบบยังเรียนไม่จบเลย ก็คือรวยแล้วอะ ไปเข้าเรียน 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 นี่ มาถึงแล้วค่ะอาจารย์ ทำไมเขาใส่เสื้อเหมือนกันเลยอะ แบบโทนสีเดียวกันอะ ซึ่งฉันสีชมพูอยู่คนเดียว <laughs> ฉันแตกต่างเหลือเกิน นี่ดูสิชีน้องของเราเรียน อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิหนู อ้าว อ้าว หนูไปไหนอะ อ้าว อาจารย์ใหญ่เรียกทำไมอะ เออ นั่นแหละ <laughs> เรียนเหม่อลอยนักนะ โดนอาจารย์ใหญ่เรียกไปคุยเลยจ้า เออ อาจารย์ใหญ่ว่าไงเนี่ย ฉันไม่ต้องการที่จะได้ยินข้อแก้ตัวของคุณนะ เพราะแค่การไม่อยู่ในห้องเรียนต้องโดนลงโทษด้วยการโดนกักตัว อาจารย์ใหญ่ไปเจอฉันตอนไหนอะคะ คือฉันเข้าห้องเรียนอยู่เมื่อตะกี้นี้เลยอะค่ะ พอฉันโดนอาจารย์ใหญ่บ่นปุ๊บ ฉันก็ไม่อยากเข้าเรียนแล้วค่ะ ฉันก็มานอนตรงนี้เลยค่ะ รอให้น้องนอนไป แล้วก็จะสกปรกอีกแล้วนะจุดๆนี้พวกเธอ เสร็จได้ยัง เสร็จได้แล้ว เอ้า ทำไมไม่สร้างล่ะคุณนะ ไปสร้างดิ หิวก็ไปสร้าง เงินก็เยอะแยะ จะเก็บไว้ทำไมอะ เว้ย แต่ไม่สั่งก็ได้นะ มีของฟรีให้กิน จะซื้อทำไมอะ โอ้ ทำไมเขาสั่งแล้วไม่กินกันน่ะ เสียดายของอะ สั่งแล้วก็ไม่กินอะนะ เออ เอาไปกินก่อน สัก เออ <laughs> คนมันเส้นใหญ่อะ ก็มานั่งกินในห้องอาจารย์ใหญ่ไปเลยสิ อาจารย์ใหญ่ทำไร คิดว่าทำเอกสารนู่นนี่นั่น เฮ้อ อาจารย์ใหญ่เล่นเกม เกมอะไรเนี่ย เกม โอ้โห กินเสร็จยังเนี่ย ตั้งนานแล้ว ต้องเรียนในอีก1ชั่วโมง เอ้า อยู่ๆก็มาบ่นฉัน อาจารย์ใหญ่เป็นอะไร อาจารย์ป่วยนะพวกเธอดูดิ อาจารย์ใหญ่ เขาเรียกอาจารย์ใหญ่ถูกแล้วใช่ไหม นกยูงรูปร่างดี พวกมันผิดที่จะถูกไล่ออก ฮะ คืออะไรอะ อาจารย์ใหญ่ไล่ออกแล้วเหรอ พวกมันผิดที่จะถูกไล่ออก ฉันมีความรู้สึกที่น่าสงสัยจากคุณ ฮะ อาจารย์ใหญ่สงสัยอะไรจากฉันล่ะคะ ฉันเข้าเรียนตลอด แหมที่อาจารย์ใหญ่ยังนั่งเล่นเกมเลย อ่ะเสร็จแล้วเหรอ อ่ะคือเรียนไวจุงอะ ฉันถูกทำโทษทั้งๆที่ฉันเข้าห้องเรียน ฉันก็งง ฉันแค่เหม่อลอยในเวลาเรียน ไม่ตั้งใจเรียน ไม่ได้เขียน ไม่ได้จดแค่นั้นเองพวกเธอ โอ๊ยนี่ดูตอนนี้ยังไง แดงเถือกกันเลยอ่ะเหม่อลอยต่อไป กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เรียนเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเรียนจบละวันเนี้ยถ่ายรูปก่อนแล้วก็วางขายอีกรอบชุดกุหลาบเบลเดอร์เนี่ย แล้วก็ค่อยอาบน้ำกุหลาบเบลเดอร์ขายไม่ดีเลยอะหลายรอบแล้วนะ กลับบ้านกลับบ้าน เพราะว่าเราต้องไปส่งชุดไอ้ treasure ก่อน เดี๋ยวไอ้ชุดที่มันยังขายไม่ได้ก็วางขายต่อไป นี่มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราขายไอ้ชุด treasure ก่อน ส่งให้ลูกค้า อุ๊ย ได้เงินมาแล้ว แล้วก็ได้ทำปณิธานสำเร็จไปอีกหนึ่งข้อ ตอนนี้ก็คือต้องการเงินให้ได้ 25,000 กับมีเงินสำรองอีก 20,000 โอเค โปรโมทชุดก่อน จนกว่ามันจะขึ้นว่าดีแล้วเราค่อยขาย ต่ำอีกแล้วทำไมต่ำเก่ง อ่ะโปรโมทไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นว่าดี วางขายแล้วค่อยไปนอน งานให้ทำอีกแล้ว ไม่มีเวลานอนแล้วตอนนี้ <laughs> ยุ่งมาก ทำที่บ้านอะให้ทำอะไรต่อวันเนี้ย การบ้านคือไม่เคยทำ เกรดก็คือเกรด 4 จะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ <laughs> โอเค แค่ไลฟ์สดเนี่ยนะ แล้วก็ได้เงินน้อยอ่ะ พวกเธอเอาดีๆ ได้แค่ 44 เหรียญ คือน้อยมาก ฉันขายเสื้อผ้าได้ตั้ง 3-4 พันต่อวันน่ะ เออ ฉันไม่ทำงานก็ได้แล้วเปล่า ถ้าทำงานแล้วได้เงินแค่นั้นน่ะ อันนี้มีเงินอยู่ 3,000 เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านได้ยัง ให้ได้สัก 10,000 ป่ะ เดี๋ยวค่อยสร้างบ้าน เพราะเราไม่จำเป็นต้องมีบ้านก็อยู่ได้นะชีวิตนี้ อ่ะไม่ต้องนอนละ ตื่นนอนได้ละ ตื่นนอน เดี๋ยวเราเอาเตียงเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็เราก็เดินทางต่อจ้ะ เดินทางไปโน่นไปนี่ไปเรื่อย เดี๋ยวเราหาตังค์ให้ได้สัก 10,000 แล้วค่อยสร้างบ้านนะจ๊ะพวกเธอ เดี๋ยวเราไปร้านชานมไข่มุกอีกแล้ว ก็คือเป็นที่ทำงานของเรา เราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยกับร้านชานมไข่มุกที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมเหมือนบ้านหลังที่สองของเรา ตอนนี้เราต้องมาไลฟ์สดใช่ปะ ก็ให้ live stream ในการเล่นเกม งานนี้คือเหมือนเป็นงานอดิเรกอะได้เงินแค่ 40 เหรียญ <laughs> งานประจำคืองานอดิเรก การขายเสื้อผ้าคืองานประจำละ เสร็จแล้วก็ทำการบ้านบ้างนะ ไม่เคยทำเลยการบ้านเนี่ย นี่ ต้องจัดตารางเรียนทำทุกอย่าง แล้วก็เรียนเพื่อสอบ แล้วก็แต่ระดับ 4 คืออะไรอยากรู้ ก็ทำ ถ้าอยากรู้ก็ทำ เดี๋ยวเราให้น้องทำงานไปนะจ๊ะพวกเธอ นี่มาทำการบ้าน สาวน้อยผู้ดิ้นรน ส่งตัวเองเรียน และก็หาตังค์ไปด้วย เรามาดูสิ หลังจากเรียนจบแล้วเธอจะมีตังค์สักกี่บาท แล้วก็จะได้บ้านหลังใหญ่โตสักเท่าไหร่กันเชียว และตอนนี้คือเราไม่มีค่าสังคมเลย เดี๋ยวเรามาหาคนคุยดีกว่า เราคุยกับชีคนนี้ก็ได้ นี่คนนี้ คนนี้เป็นเพื่อนเก่าเรา เพื่อนรัก ถามเรื่องบูฮู ถามเรื่องเงือก ถามเรื่องที่ไม่ควรจะถาม คุยไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าจะแบบแอบเขียวหน่อย พอแล้วพอแล้วเราจะไปทำการอ่านหนังสือต่อ เราต้องโฟกัสเรื่องเรียนบ้าง เรื่องเรียนตอนนี้ก็คือเกรด C แหละใกล้แล้วใกล้โดนไล่แล้ว บริษัทผลิตไฟฟ้าแลนเกรดตัดไฟบ้านของคุณแล้วจ่ายใบแจ้งหนี้ ฉันไม่จ่ายจ้าไอ้น้องเป็นไรอะน้องเป็นโรคอะไรอีก เดี๋ยวเราอันนี้รูปภาพต่อ นี่ อัปโหลด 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 อุ๊ย ดาราหนึ่งดาวแล้วพวกเธอ ดาราหนึ่งดาวจะขายเสื้อผ้าไม่ได้ได้ไงล่ะ นี่ผู้ติดตาม 29,000 แล้วอะ ก็เร็วนะ เราไปสร้างชุดของเราดีกว่า ไหนๆเราก็อยู่นี่อยู่แล้ว เราเชื่อว่าเสื้อผ้าของเราจะต้องขายได้ เพราะว่าเราดัง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบคอลเลคชันใหม่ที่เราออกมา accessory ต่างๆ ก็จะแบบดูจัดเต็มหน่อย หมวกหมวกอะไรก็ต้องใส่นะ นี่เป็นแฟชั่นใหม่อะจ๊ะพวกเธอ สวยปะล่ะ สวย โอ้ยแต่แฟชั่นนี้ก็จะแพงหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นคอลเลคชันใหม่อะจ๊ะ ชุดมาดามมด โอเค 2,400 อันนี้ โอ้ยชุดมาดามมดจริงเลยอะพวกเธอ เนี่ยโปรโมทสิ ต้องเรียนอีกแล้วเหรอ ฉันต้องไปเรียนอีกแล้วเหรอ ทำไมวันวันนี้มันไวจังเลย ชั่วโมงหนึ่งต้องไปเรียนอีกแล้วอะจ้าพวกเธอ เราอยากได้คอลเลคชันชุดที่มันแพงที่สุดที่จะทำได้ อันนี้แพง เอาอันนี้ เลือกจากอะไร จากราคาที่แพง แพงเท่ากับดีจ้ะ โอ้ยถูกอะ ไม่เอา เอาอันนี้แพง เป็นชุดทองคำนะจ๊ะ ชุดนี้ชื่อทองคำ คอลเลคชันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะจ๊ะเธอแค่ 5,000 นะจ๊ะ หลังจากที่เราได้เล่าเรียนเสร็จของวันนี้ ก็ชีเพื่อนคนนี้ก็ชวนมาบ้าน แล้วบ้านเธอยังไง บ้านเธอคือหรูหรามากแม่ คือคนรวยท่านหนึ่งเลยหรือเปล่า คือดูรวยอะเธอ โอ้โห เดี๋ยวบ้านอยู่ในเมือง City Living อยู่ในคอนโด รู้จักฉันตอนไหนอะ ตอนเรียนเหรอ อุ๊ย เธอคือมีคนต้องการซื้อเสื้อผ้า ฉันขออนุญาตกลับบ้านเพื่อไปส่งเสื้อให้ลูกค้าก่อนนะ คือฉันทำงานออนไลน์ด้วยอะ ฉันขายเสื้อผ้า เธอสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่นะเธอ ถึงบ้านแล้ว แล้วยังไง ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยบ้านฉันเนี่ย มรสุมเข้าหรืออย่างไรกัน ตอนนี้มีอยู่ 4,000 ละ ได้สัก 10,000 เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็มีเพลินหมาแหงน แล้วก็อาศัยบ้านคนอื่นไปเรื่อยๆ เราไปทำคอลเลคชันเสื้อเพิ่มเติมดีกว่า ที่ร้านชานมไข่มุกเช่นเคย นี่ร้านชานมไข่มุกที่จริงใจ เราก็มาถึงที่ร้านชานมไข่มุกที่จริงใจแล้วนะจุดๆนี้ ซึ่งตอนนี้ก็น้องก็หิวอะจ้ะ อุ๊ยเธอ <laughs> แฟรี่ ทำไมไม่มีปีกอะคุณนะ คือแบบ เฟรรี่มาทำงานที่นี่ด้วยเหรอ ว้าย เฟรรี่เฟใจเป็นพนักงานที่นี่ด้วย ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นปีก งงมาก ปีกเพิ่งจะมา งานเราต้องทำอีกกี่ชั่วโมง อีก3ชั่วโมงต้องทำงาน ตอนนี้เราก็ทำการบ้านไปก่อน เพราะเราก็รอไอ้นี่ด้วย รอคนขายมา คนขายยังไม่มา เดี๋ยวเราให้น้องทำการบ้านไปก่อน เราถามคนนี้ได้ไหมว่าแบบช่วยสอนทำการบ้านได้ไหม อุ้ย เฟรรี่แฟใจ พวกเธอ ฉันยังไม่ได้เล่นเลย คุณนะทำการบ้านก่อน นั่นแหละ ทำการบ้านไปด้วย คุยไปด้วย ได้เวลางานแล้ว ทำงานที่บ้านเหมือนเดิม งานของเราให้ทำอะไรเอ่ย ไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์สด สตรีมเกม โอ้ my god งานของฉันแต่ละวันถ้าทำที่บ้านก็คือ สตรีมเกมไปวันๆอย่างเงี้ยเหรอ แต่หน้าที่การงานมันก็ดีนะ เยี่ยมเลยอะ ทำการบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำไอ้นี่ต่อ เราก็ต้องทำงานไลฟ์สตรีมต่อจ้า สตรีมเกมช่ำๆไปละ โอ้ย สตรีมรอบละ 44 เหรียญ คือรวยกี่โมง ถามก่อน รวยกี่โมงคุณนะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขาย แต่เมื่อไหร่จะขายออกสักที ไอ้ชุดเนี้ยขายไม่ออกนานมากแล้ว ลด 50 เหลือ 3,000 พวกเธอ แล้วก็ลองชุดนี้ต่อ โปรโมท โอเค มีคนสนใจ ก็ขายไปเลย อันนั้นลดราคาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย 50 อ่ะ เออ อันนี้ นี่ขอราคาเดิมนะ เพราะว่ามันเพิ่งจะขายไม่ออก2รอบปะ เออ 3,900 เอง ไม่แพง ไม่แพง กันเอง ราคากันเอง เปิดชิงช่อง ไปชิงช่องสิจ้าคนเธอ ไปเข้าห้องน้ำ น้องน่าจะกดเองแหละ เออ น้องมาเองแล้ว อุ๊ย ป้าจูเลียตมองแรงอ่ะ ทำไมอะคะ ทำไมอะคะ หนูไม่สวยแล้วไงคะ นี่มีคนมาขายละ เดี๋ยวเราสั่งอาหาร เอาเป็นอันนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวเราขอทำให้น้องมีสภาพร่างกายที่โอเคก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่ง และน้องก็กินเสร็จแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เอาเตียงออกมา แล้วก็นอนตรงนี้เลยจ้ะ เราไม่แคร์อยู่แล้ว เราพกเตียงมาด้วย พกเตียงมาด้วยเหรอ <laughs> พกเตียงมาได้เหรอเนี่ย เนี่ย เราจะได้นอนที่ไหนก็ได้ เออ เลิศเกิน ไม่ต้องมีบ้านแล้วนะจุดๆนี้ <laughs> พกเตียงมาเลย แล้วก็มาใช้ของจากที่นี่ ห้องน้ำก็มี อาหารก็มีขาย แล้วจะมีบ้านไปทำไม เตียงก็มีแล้วเนี่ย อยู่ในกระเป๋าเลย เลิศเกินนะคุณนะ นี่ให้น้องนอนไป ตื่นได้แล้วมั้ง พอแล้ว ไม่ต้องอิ่มหรอก นอนอิ่มก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ย ฉันละเก็บด้วย ทำไมมันเริ่มขายยากแล้ววะ มันขายได้วันละชุดปะเนี่ย จริง มันขายได้วันละชุดนะ เอาดีๆ วิ่งไปไหนอะ วิ่งไปอ้วก โอ้ยหนอ โรคนั้นหาย โรคนี้ก็มา ฉันเป็นโรคได้ทุกวันแล้ว เอา ตั้งแต่ภาคเสริมใหม่มา ฉันเป็นโรคทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ฉันจะไม่ป่วย โรคไอเป็นเงินออกมาก็คือหายไปแล้ว แล้วตอนนี้เป็นโรคอะไรอีกเนี่ย ฉันคงต้องเป็นโรคอย่างนี้ต่อไป ฉันขี้เกียจรักษา ค่ารักษา 1,500 ถ้าไม่อยากรักษาแพงก็ต้องมีเพื่อนเป็นแฟรี่ อันนี้เราก็จะตั้งราคาเดิม ไม่แพงกันเอง อีกชุดหนึ่งด้วย ลองใส่ แล้วก็ถ่ายรูป ดูดิ ดูเสื้อออกจะสวย แฟชั่นที่ยอดเยี่ยมทำให้ได้รับผู้ติดตาม อ๋อเหรอ แฟชั่นที่ยอดเยี่ยมแล้วทำไมไม่มีคนซื้อล่ะครับคุณน้า อันนี้แค่ 5,000 เอง โอ๊ย ถ้าฉันขายได้ชุดนี้นี่แล้วก็บ้านฉันก็มีเลย ฉันก็ได้สร้างบ้านเลย เดี๋ยวเรามาหยิบชานมตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาไม่ดื่มอะ เขาซื้อมาแล้วเขาก็ไม่ดื่มอะ นี่ ของฟรีจ้ะ เดี๋ยวเราก็ เราว่าเราไม่ทำเสื้อของตัวเองแล้วปะ เพราะว่าทำเสื้อของตัวเองแล้วไม่มีใครซื้ออะ <laughs> มันเศร้า ทำอีกสัก2ชุด เพราะตอนนี้เรามีอยู่ 4,000 เดี๋ยวเราจะซื้อมาสัก5ชุด เราเอาเงินมาต่อยอดแล้วก็ไม่มีกำไร <laughs> กำไรอยู่ไหน พรุ่งนี้เรามีเรียนปะ เอ้า ทำไมมันขึ้นว่าไปเรียน ตอนนี้เวลาเรียนอยู่เหรอ ทำไมมันไม่แจ้งเตือนให้ไปเรียนเมื่อกี้นี้ งง ไม่ได้ดูตารางเรียน เราไม่อยากเรียนไม่ดี เกรดเราก็เกรด C กำลังจะขึ้น B แล้ว เนี่ยไปโรงเรียนดีกว่า ตอนนี้กี่โมงละ 9โมง ยังมีเวลาอยู่ ทำไมมันวาร์ปมาที่บ้าน พอแล้วสำหรับโรงเรียนวันนี้ แต่คุณครูของเธอที่โรงเรียน คอปเปอร์เดล คิดว่าเธอคงจะทำได้ดีกว่านี้ พยายามอีกหน่อย ไม่ให้ไปก็ไม่ไป ไม่ไปแล้ว ไปโรงเรียนแล้วก็ได้ เสื้อผ้าก็ขายไม่ได้วันนี้เนี่ย ทำอะไรดี เดี๋ยวเราซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ดีกว่า แล้วก็มาขายต่อ เพราะว่าเราสร้างมันก็ <laughs> ไม่มีคนซื้อ เศร้า เดี๋ยวก่อน เราต้องดูเทรนด์เสื้อผ้าก่อนว่า เทรนด์ไหนกำลังมาแรงตอนนี้ เทรนด์อะไร เทรนด์ streetwear จ้า streetwear กำลังมาแรง เดี๋ยวเราซื้อเสื้อผ้า streetwear กัน streetwear นี่ไง streetwear เราจะเลือกซื้อเสื้อผ้า streetwear เพราะมันเป็นเทรนด์นะตอนนี้ มาละ นี่ โปรโมท นี่ มีคนชื่นชอบเปล่า อะไรเนี่ย โอเค แปลว่ามีคนชอบ อ่ะ ขาย อันนี้ 2,250 จ้ะ ไม่แพง ไม่แพง ราคากันเอง ราคากันเอง พวกเธอไม่แพงเลย อุ๊ย แม่เสือสาว <laughs> เป็นชุดแม่เสือสาวเหรอ อุ๊ย แรงมาก แม่เสือสาว ในตาสวย โอ๊ย เอาเธอตามมาถึงบ้านเลยเหรอ สวัสดีจ้า เธอไม่ทำงานเหรอวันเนี้ย มาถึงบ้านเลยนะเนี่ย เธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ คือบ้านฉันไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ 1,300 เอง ไม่แพงไม่แพง แล้วก็อันนี้ต่อ เดี๋ยวค่อยคุยนะ ฉันขอวางขายเสื้อผ้าในออนไลน์แป๊บหนึ่งอะจ้ะ แล้วก็อันนี้ต่อ อีกชุดเดียวแล้วจ้ะพี่รอก่อนนะ เดี๋ยวมีอะไรให้ช่วยด้วย ฉันขอยาจากเธอได้ไหม เธอเป็น fairy นี่ ขอให้เธอรักษาได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม เอ้า ทำไมไม่ให้ยาเราอะ ฉันไม่อยากใช้ตังค์ 1,500 ในการรักษา มันแพงเกิน เราไปหาตังค์จากการร้องเพลงดีกว่า ไป City Living ดีกว่า นี่มาถึงแล้ว <coughs> ทำเลเดิมของเราก็คือตรงนี้จ้ะ เข้าประตูปุ๊บคุณก็ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะจ๊ะ หันมาทางนี้ แล้วก็ร้องเพลง ก็แข่งกันไปเลยสิคะ เดี๋ยวเราให้น้องหาตังค์ด้วยการร้องเพลงไปเรื่อยๆเลยจ้ะ งานก็ยังไม่เริ่ม 8 ชั่วโมง เพราะวันนี้เราโดดเรียน โดดเรียนจ้า ไม่ลาด้วยนะ โดดเรียน เดี๋ยวเราค่อยทำการบ้านก็ได้เนาะ นี่ได้ทักษะระดับ 4 แล้ว ทักษะประกอบการระดับ 4 ร้องเพลงไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วย โอ้ my god แบบใหม่เวอร์ นี่ได้ทีละ 4 เหรียญ เดี๋ยวให้น้องร้องเพลงไป ชีน้องไหวปะเนี่ย โอ๊ย ไปไหนอะ ไปอ้วกอีกแล้ว ใครร้องเพลงอยู่เหรอ อ๋อ คิดว่าคน น้องหมาเห่า ร้องเพลงจ้ะ น้องหมาใครอะ มาเห่าอะไรตรงนี้ กลับบ้านกับเราไหมอะ ทำไมน้องเหมือนจระเข้เลย เฮ้ย ได้ 6 เหรียญแล้วนะ แสดงว่าไอเวล 3 แล้ว เออ เอาไปแล้วเหรอ น้องหมาไปแล้วเหรอ ไปโทรมาอีก ไม่แน่ใจว่าจะไปหาเธอที่บ้านดีไหม โอ้ย ชวนไปบ้านอีกแล้ว ไปไปไปบ้านเธอ และเราก็มาถึงบ้านของเพื่อนเราเป็นที่เรียบร้อย อันนี้หมาเธอเหรอ หรือว่าตามฉันมาอีกเนี่ย เธอต้องการอะไรจ๊ะ ต้องการกลับไปอยู่บ้านกับฉันหรือ เห็นตามฉันมา ดูซิว่าน้องมีเจ้าของหรือเปล่า น้องเป็นหมาจรหรือเปล่า ส่งเสียงทักทาย ทำความรู้จัก โอ้ย โทรกันเก่งจังเลย พวกเราบางคนจะไปเที่ยวที่ท่าเรือคืนนี้ คุณอยากไปด้วยไหม คืนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม ไม่ไปแล้วอะ ชมเชย น้องตามมาขนาดนี้น้องอยากกลับไปอยู่กับเราหรือเปล่า นี่ ถ้าเราคุยไปจนสนิทนิดนึงมันก็จะสามารถพาเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม ซึ่งเราจะสลบในอีกไม่ช้า เดี๋ยวฉันต้องเข้าบ้านก่อนนะ ถ้าเขาชวนมาบ้านเนี่ยเรานอนได้ปะ เพราะเขาชวนไง ลองดิ อุ๊ย เธอมีน้องเหรอ อุ๊ย บ้านเขา เธอมีน้อง นอนได้ไหม นอนได้ไหม ดูสิเขาจะว่าไหม เออ ว่าจริงด้วย ไม่นอนก็ได้ หนูมีเตียงของหนู เดี๋ยววางลงพื้นซะ คุณแม่เธอดุจังเลย ฉันแค่ขอนอนนิดหน่อยก็ไม่ได้ อะ เดี๋ยวฉันก็นอนตรงนี้ก็ได้ เว้ย มีคนต้องการซื้อเสื้ออีกแล้ว ทำไมพอฉันมาบ้านนี้ปุ๊บก็ต้องมีคนอยากซื้อเสื้อฉันทันทีเลย 2,400 หมดล็อตนี้ปุ๊บฉันก็จะสร้างบ้านแหละ ฉันหมดล็อตนี้มันก็น่าจะได้ 10,000 แล้วปะ ถ้าฉันไม่ได้ซื้อแบบสุรุ่ยสุร่ายกลับบ้าน เอ๊ะ น้องหมานี่คือต้องการไปอยู่ด้วยหรือเปล่า ทำยังไงได้บ้างให้เขาไปอยู่ด้วยกันกับเรา กลับบ้านไปส่งเสื้อผ้าจ้า ลูกค้าสั่งเสื้อผ้าแล้ว เอาดีๆ จากที่เราสังเกตนะ มันจะขายได้วันละชุดอะ เอาจริง นี่ก็ให้น้องไปขาย ได้อีก 2,400 ตอนนี้มีอยู่ 6,000 แล้ว ถ้าขายได้อีกก็น่าจะดี เดี๋ยวเรามาวางตรงนี้ จะได้นอน นอนที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวเราให้น้องนอนไปก่อนนะ น้องแบบแดงมาก ไม่มีคนซื้อ อ่ะ ไปขาย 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 ไปขายอีกชุด ตอนนี้เราก็ได้เงิน 10,000 แล้วพวกเธอ เราจะได้สร้างบ้านแล้ว น้องก็จะได้ไม่ต้องอยู่แบบลำบากลำบนอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า ก็เสร็จแล้วกับบ้านของน้องเรา ตอนนี้น้องหิวมาก แต่ใช้ไฟได้ไหม ทำไมไฟไม่เปิดอ่ะ มันไม่ได้จ่ายค่าไฟ ค่าไฟกี่บาท 2 โอเค จ่ายค่าไฟไป 2 ดีนะที่มี 18 <laughs> คือจนละจ้ะ มี 18 เหรียญแล้วตอนเนี้ย สร้างบ้านไป 12,000 อะเธอ ก็ดีอยู่ ก็ใหญ่อยู่ ที่ลืมอีกอย่างคืออะไร ห้องน้ำ <laughs> โอ๊ย ห้องน้ำค่อยว่ากัน มีคนจะซื้ออีกแล้ว แต่มีการเรียน เดี๋ยววันนี้เราส่งน้องไปเรียนดีกว่า ถึงบ้านแล้ว ไม่ ขายของก่อน เดี๋ยวลูกค้าจะบ่นว่า อุ๊ย ทำไมส่งช้า เออ ได้ 1,300 แล้ว รวยแล้วตอนเนี้ย โปรโมทเสื้อก่อนแล้วค่อยไปทำ แล้วก็คือป่วยทั้งวันทั้งคืน ก็ใส่ชุดนี้ต่อ อันนี้ 1,500 จ้า อันนี้ก็ 2,850 เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ก็ขายได้แหละ เพราะมันจะขายได้วันละชุด เราดูละ เราสังเกตแล้ว อ่ะ ชุดนี้ก็ยังขายไม่ได้อีกเหรอ <laughs> ชุดนี้ยังขายไม่ได้อีกเหรอ นานมากแล้วนะ ชุดนี้ชื่อกุหลาบแล้วเด้อ วางขายชุดนี้เดี๋ยวจะให้ไปนอนแหละ นี่ เอาไปนอนจ้ะ ไปนอนจ้ะ น้องดูจะง่วงมาก ไม่ไหวแล้วจะเป็นลมแล้วแม่ นี่บ้านน้องก็จะมีครบแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะสร้างห้องน้ำ 1,000 บาทน่าจะพอแหละ เอาไม่ทันนอนสลบก่อน
แล้วขอจบ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะพวกเธอ เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะ